รู้ยัง HyperX เขามีหูฟัง True Wireless แล้วนะ พร้อมขายในประเทศไทยแล้วด้วย เสียงจะดีแค่ไหนถูกใจเกมเมอร์หรือเปล่า ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HyperX ค่ะ นั่นก็คือรุ่น HYPERX CIRRO BUDS Pro นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้มีเปิดตัวที่งาน Computex ที่ประเทศไต้หวันมาเรียบร้อยแล้วนะ และล่าสุดเนี่ยก็จัดจำหน่ายที่งาน Commart ไปแล้วค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวแบบจัดเต็มเลยค่ะ ว่าหูฟังรุ่นนี้จะเหมาะกับเกมเมอร์ไหมเสียงจะดีหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฟ้าจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับคู่มือค่ะ แกะกล่องด้านบนออกมานะคะ ก็จะเจอเป็นสายชาร์จค่ะ เป็น ยู เอส บี Type A to C ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหูฟังที่เขามีมาให้ค่ะ แล้วก็จุกหูฟังนะคะ ที่มีมาให้ทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันค่ะ เป็น S M L ค่ะ สำหรับไซส์ M นะคะ ก็ใส่มาให้แล้วที่ตัวหูฟังค่ะ สำหรับเจ้าตัวหูฟัง HYPERX CIRRO BUDS Pro นะคะ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ นั่นก็คือ ห้าจุดสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ว่ามีความเสถียรแล้วก็แม่นยำระหว่างใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Noise Cancelling นะคะ แบบ hybrid ด้วย เรียกได้ว่าเวลาที่เพื่อนๆใช้งานและมีเสียงรบกวนเนี่ยสามารถเปิดปิดได้เลยค่ะ การเปิดปิดนะคะ เพียงแค่แตะที่หูฟังสองครั้งค่ะ ก็จะเป็นการปิดเสียงรบกวนได้ดีเลยค่ะ และขึ้นชื่อว่าหูฟัง HyperX นะคะ ต้องมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์เกมเมอร์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มี game mode มาในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ การใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ แตะที่ด้านซ้าย สาม ครั้งค่ะ ก็จะเป็นการใช้งานเข้าสู่โหมดเกมเรียบร้อยค่ะ ซึ่งจากที่ฟ้าลองใช้งานเล่นเกมนะคะ บอกได้เลยว่าการ delay เนี่ยต่ำมากๆค่ะ แล้วก็เสียงแม่นยำสุดๆไปเลยค่ะ และสำหรับการใช้งานในโหมดฟังเพลงนะคะ ก็ปรับได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ แตะหนึ่งครั้งที่ด้านซ้ายนะคะ คือหยุดเพลงค่ะ แตะสองครั้งนะคะ คือเปลี่ยนเพลงค่ะ และในโหมดรับสายวางสายนะคะ ถ้ามีคนโทรเข้ามาเนี่ย ก็แตะด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ก็เป็นการรับสายวางสายค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆกำลังยุ่งอยู่นะคะ ก็แตะสองครั้งพร้อมกันเนี่ย ก็เป็นการตัดสายค่ะ เป็นไงบ้างคะ ฟังฟ้าจบแล้วเนี่ย อยากออกไปซื้อกันเลยใช่ไหมคะ หวังว่าสาวก HyperX เนี่ยจะไม่พลาดหูฟังรุ่นนี้นะ สำหรับหูฟังรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ สีน้ำเงิน สีดำนะคะ แล้วก็สีขาวครีมค่ะ ตัวเคสนะคะจะเป็นสีเดียวกันหมดค่ะ คือสีดำนะ สำหรับรุ่น HYPERX CIRRO BUDS Pro นะคะ เปิดตัวในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พร้อมประกัน สอง ปีเต็มเลยค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะคะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อค่ะ แล้วเจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ